ฉัตรชัย สาสะกุลครับแชมป์โลกมวยสากลอาชีพในรุ่นฟลายเวทปัญหาเรื่องการนอนตื่นกลางดึกปัสสาวะบ่อยในกลางคืน ก็รู้สึกเหนื่อยตี้นี่แหละสมุนไพรเบอร์หนึ่งมาให้ลองกลางคืนเวลานอนมันก็จะหลับเหมือนหลับม้วนเดียวนอน 4-5 ทุ่ม6 โมงกว่าก็ตื่นประมาณนี้ทุกวันตอนนั้นน่ะฉี่บ่อยมากคืนนึงก็อย่างน้อยต้องมี
อะฮะ
4-5 ครั้งตอนนี้มันก็เหลือ2 ครั้ง ครับผมฉัตรชัย สาสะกุลครับก็เป็นอดีตนักมวยทีมชาติ แล้วก็เป็นแชมป์โลกมวยสากลอาชีพในรุ่นฟลายเวทของ WBC ครับผมทั่วไปปกติผมก็อายุเยอะแล้วครับมันก็จะมีปัญหาเรื่องการนอนตื่นกลางดึกบ้างนอนไม่ค่อยดีบ้างแล้วก็ปัญหาสำคัญผมคือปัสสาวะบ่อยในกลางคืน เช้ามาก็รู้สึกเหนื่อยสุดท้ายก็มาได้ คุณตี้นี่แหละเอา สมุนไพรเบอร์หนึ่งมาให้ลอง
ครับ
ก็สิ่งแรกที่เห็นชัด คิดเองหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเห็นชัดก็คือกลางคืนเวลานอนมันก็จะหลับเหมือนหลับม้วนเดียว
ปกติตื่นหลับๆตื่นๆ
ใช่มันก็ตื่นกลางดึกอยู่หลายๆครั้งอ่ะตื่นประมาณสัก 2-3 ครั้งแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยละก็มันก็เริ่มเป็นปกติชีวิตประจำวันก็ กลางคืนนอน
อะฮะ
4-5 ทุ่ม 6 โมง 6 โมงกว่าก็ตื่นประมาณนี้ทุกวัน
ครับผมฉี่บ่อยเหรองั้น
ตอนนี้มันก็เริ่มหายแล้วเริ่มน้อยแล้วมันก็ไม่ได้มันก็ยังอยู่บ้างแต่ว่ามันไม่ได้ฉี่เหมือนเมื่อก่อนตอนนั้นน่ะฉี่บ่อยมากคืนนึงก็อย่างน้อยต้องมี
อะฮะ
4-5 ครั้งตอนนี้มันก็เหลือประมาณสัก2 ครั้งนอนแป๊บนึงก็เจียวก็ปวดฉี่แล้วนอนแป๊บนึงก็ปวดฉี่แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก ก่อนนอนครั้งหนึ่งแล้วก็กลางดึกอีกครั้งหนึ่งก็จบแล้วร่างกายตอนนี้ออกมาออกกำลังกายมาได้มาล่อเป้าได้มาอะไรก็รู้สึกมันก็ดีขึ้นอ่ะเราหายใจก็ดีขึ้นเพราะผมก็ผ่านการชกมวยมาเยอะร่างกายตากตำมาเยอะแล้วก็
ครับ อะฮะ อะฮะ อืม
อายุก็เยอะละตอนนี้ก็54แล้ว55แล้ว
ครับ
มันก็ผ่านอะไรมาเยอะมันก็แต่ตอนนี้รู้สึกว่าทุกคนก็จะมองเห็นว่าก็มันยังทำได้ดีอ่ะยังออกกำลังกายยังล่อเป้ายังมีแรงยังแข็งแรงอยู่อ่ะ
แข็ง ยัง ยังกระฉับกระเฉงอยู่เนาะตอนนี้
ใช่คนที่สุขภาพไม่ดีผมก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในเกี่ยวกับ ตัวสมุนไพรเบอร์หนึ่งมากนะแต่ผมพูดจากประสบการณ์ตัวจริงว่าที่เราได้ลองมา
อา โอเค
ก็ใครที่มีปัญหาต่างๆก็ศึกษาดูข้อมูลจากบริษัทได้แล้วผมคิดว่า ช่วยได้ครับช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
อือฮึ เมื่อกี้เห็นพกติดตัวมาด้วยอยู่ไหนครับ
อยู่ขึ้นห้องไปแล้วครับเก็บห้องมาแล้วเก็บแล้วครับ
อ๋อเก็บแล้วเหรอ โอเค